เข้าใจครับหัวเรือเดียวรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีครับเชิญเลยครับที่4ครับเทศบาลตำบลบ้านเราครับเชิญครับที่3ตำบลเนี่ยครับเชิญเลยครับที่2ตำบลเจริญราษฎร์ครับแล้วก็ที่1ครับตำบลแม่ใจครับ ครับไปประจำแท่นเลยครับด้านหลังเลยครับ ด้านหลังของแท่นเลยครับ ครับเหมือนกีฬาทั่วไปนะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ หลังจากที่ ท่านรัฐมนตรีนะฮะ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะร้อย
3
เอกดร.ธรรมนัส พรหมเผ่าได้พบปะพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องรีบเดินทางไปเชียงรายต่อนะ แล้วก็ในการมอบ ถ้วยรางวัลนะก็ได้มอบหมายท่าน
ที่
ป.อาวุโสนะฮะป.ดามรักษาการ แทนนายอำเภอแม่ใจมอบรางวัลให้กับนักกีฬาในการแข่ง
ตำบลบ้านเราครับ
เรือพาย ประมงพื้นบ้านของอำเภอแม่ใจเฮานะฮะ
ครับมอบที่ครับผม
ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลนะคะจำนวน500
นี่ฮะ
บาท
ครับเหมือนกับการแข่งขันกีฬาทั่วไปนะครับ ที่3ครับ ตำบลแม่สุขครับ ที่2ครับ ตำบลเจริญราษฎร์ครับ
มันน่ะอยู่ข้างหลังนะ เขาหลายนี่คนเดียว
ครับ ที่1นะครับ ที่2ครับ
นี่เป็น
ถ้วยของ
หัวเรือเดียวนะฮะ
ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับ
ถ้วยรางวัลทั้งหมดนี่เป็นถ้วยรางวัลของ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่1 ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหมดทุกใบนะครับผม
ตำบลแม่ใจครับได้รับถ้วยเกียรติยศของท่านนายกรัฐมนตรีครับพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาขอเสียงปรบมือดัง
อ๋อนี่ถ้าเป็นถ้วยรางวัลที่หนึ่งนี่เป็นของท่านนายกนะประยุทธ์จันทร์โอชาครับผม
ลำดับ
นี่
ต่อไปครับ ประเภทพายเรือประมงพื้นบ้าน2 ฝีพายรุ่นอายุไม่เกิน18
ฮะ ถ้วยจากท่านนายกนะฮะ
ปีครับของฝีพายครับ
จากแม่ใจนะฮะได้อันดับหนึ่งมาแล้วนะ
ที่4นะครับตำบลเจริญราษฎร์ครับ
ที่สี่
ที่3ครับตำบลแม่สุข
เจริญราษฎร์ 3 แม่สุข
ที่ 2 ตำบลแม่ใจและที่ 1 ตำบลศรีร้อยครับเชิญนักกีฬาเลยครับ
3 2 แม่ใจ แล้วก็อันดับหนึ่ง สีถ้อยนะครับนี่
ที่4นะครับตำบลเจริญราษฎร์ที่3ตำบลแม่สุขที่2ตำบลแม่ใจที่1ตำบลศรีถ้อยครับ
อันนี้เป็นรุ่นเยาวชนนะครับผม
ไปคนเดียว อันไป
ที่4เจริญราษฎร์ครับมายังครับ
เจริญราษฎร์ได้ที่
ที่4 เจริญราษฎร์ไม่มาเลยครับที่3ตำบลแม่สุขครับมายังครับโชว์ตัวครับชูมือหน่อยที่2แม่ใจครับ
4นะครับ
ที่2แม่ใจ
รู้เดี๋ยวว่าสั่งมาเออ สี่คน
นักกีฬาครับ ตอนนี้ทุกท่านก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากมายเลยทีเดียวนะครับที่ 4ครับ ตำบลเจริญราษฎร์ครับที่ 3ครับแม่สุขครับที่ 2ตำบลแม่ใจที่ 1ตำบลศรีถ้อยครับ เชิญนะครับเชิญนะครับ มองท่านไหนมอบท่านนั้นครับ บริการครับ
หนึ่งขึ้นเต้น
ได้รับถ้วยรางวัลจาก
เน้น ขึ้นเต้นครับ
ค่ะถ้วยรางวัลจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะพร้อมกับเงินรางวัล
สองครับ ที่สองครับที่สองไปครับ
อันดับ2 ครับ
ตำบลแม่ใจครับได้รับถ้วยรางวัล
แม่ใจครับผม
จาก ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แล้วก็ที่หนึ่งสีถ้อยครับ
และรางวัลชนะเลิศครับตำบลศรีถ้อยครับได้รับถ้วยเกียรติจากนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ที่สี่เจริญราษฎร์นะครับ
มาแล้วนะครับ
แทนได้
ครับรางวัลต่อไปนะครับ เรือพายประมงพื้นบ้าน สี่ฝีพายรุ่นอายุไม่เกิน18ปีครับนักกีฬาครับเตรียมพร้อมนะครับ
สี่ฝีพายอายุไม่เกิน18ปี
ผมจะเรียกตามลำดับดังนี้นะครับที่4ครับ
เยาวชนครับ
ตำบลแม่สุขครับมาเลยครับนักกีฬาตำบลที่3ตำบลเจริญราษฎร์ที่2ตำบลแม่ใจที่1ตำบลศรีถ้อยครับ
สีถ้อยที่หนึ่งครับหนึ่ง ประเภทหนึ่งฮะนี่ รุ่นมาเกิน18ปีครับ
ค่ะสำหรับรางวัลที่ 4 นะคะ ได้รับถ้วยรางวัลนะคะ จากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ พร้อมท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ
เลยครับ
พร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 2,000 บาทค่ะ
โอ้ 2,000 บาทนะครับนี่เป็น
ตำบลแม่สุขนะคะ
ต่อไปที่สองนะครับ
รางวัลที่ 3 ค่ะ ตำบลเจริญราษฎร์นะคะ ได้รับถ้วยรางวัลนะคะ พร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 4,000 บาทค่ะ อันดับที่ 2 นะคะ ตำบลแม่ใจนะคะถ้วยรางวัลจากท่าน รัฐมนตรีช่วยนะคะ แล้วก็เงินรางวัลจำนวน 4,000 บาท
4,000 บาทนะฮะที่สอง
ครับตำบลศรีถ้อยครับได้รับด้วยจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และ อันดับหนึ่งครับ นี่ถ้วยของนายกครับ
พร้อมกับเงินรางวัลจำนวน
โอ้
8,000 บาท
โห
8,000 บาทครับ
มากมายเลยนะครับ
สีถ้อยครับอันดับหนึ่ง
ต่อไปครับลำดับที่4นะครับเป็นการมอบรางวัลเรือพายประมงพื้นบ้านหัวเรือเดี่ยวรุ่นอายุ18 ปีขึ้นไปครับ ที่4ครับตำบลป่าแฝกครับมาเลยครับที่ 3ตำบลเจริญราษฎร์ที่2ที่ขุน
ป่าแฝก อันดับสี่
ลำน้ำ นะครับและที่1ตำบลบ้านเหล่าครับ
บ้านเราที่หนึ่งครับ
ที่สามครับ ตำบลเจริญราครับที่สองครับ ที่ขุนลำน้ำปืนและที่หนึ่งครับตำบลบ้านเราครับ
ฟังนะบอกให้ลุง ว่าข้าวอ่ะที่สี่ที่ไป
ครับเราขึ้นให้เลยครับขึ้นให้เลย ที่สามครับที่สามมานี่ครับที่สาม เจริญราษฎร์มาเลยครับที่สี่ด้วยกันแล้วครับ
ที่ 4นะคะถ้วยรางวัลจากท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน500 บาทค่ะ อันดับที่3นะคะ ตำบลเจริญราษฎร์นะคะถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินจำนวน 1,000 บาทค่ะ
ครับที่สองครับ
ค่ะสิทธิ์คุณลำน้ำปืนนะคะได้รับถ้วยรางวัลจากท่านรัฐมนตรีช่วยพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน
สิทธิ์ขุนลำน้ำปืนครับ
1,500 บาท
และที่หนึ่งครับตำบลบ้านเราครับได้รับถ้วยจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
บ้านเราครับอันดับหนึ่งครับผม
พร้อมเงินรางวัลจำนวน 2,000 บาทนั่นเอง
ขอบคุณครับ ต่อไปครับการมอบรางวัลในลำดับที่5นะครับการแข่งขันเรือพายประมงพื้นบ้าน2ฝีพายรุ่นอายุ18ปีขึ้นไป
สองฝีพายอายุ
ฟังนะครับที่ 4ครับตำบลเจริญราษฎร์ที่ 3 สิทธิ์ขุนคำลำน้ำปืมที่ 2 ตำบลสีถ้อยและที่ 1 ตำบลบ้านเหล่าครับเชิญนักกีฬาเลยครับ
18 ปีขึ้นไป เจริญราษฎร์ที่4 ครับ แม่ปื้มแม่ใจ ที่ 2 สีถ้อย บ้านเราที่1นะครับ สีถ้อยที่2ครับ
ต่อไปครับ ที่4เจริญราษฎร์นะครับที่3ขุน ลำน้ำปืมที่
เอาเรียมแล้วเดี๋ยว
2สีถ้อยที่1บ้านเหล่าครับ
น้ำปื้มแม่ใจนะฮะ บ้านเรา ที่1
ขึ้นได้เลยครับ
โอ้สูงมากครับ
ที่3 นะครับ ที่3สิทธิ์ขุนคำลำน้ำปืนครับ ครับส่งตัวแทนนักกีฬามาเลยครับ ครับขึ้นได้เลยครับเราจะมอบรางวัลที่4กันนะครับตำบลเจริญราษฎร์ครับ
ค่ะถ้วยรางวัลจากท่านรัฐมนตรีช่วยพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 1,000 บาทค่ะ
ครับที่3ครับสิทธิ์ขุนคำลำน้ำปืนครับ
ค่ะได้รับถ้วยรางวัลนะคะพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 2,000 บาท
ที่3ครับตำบลสีถ้อยครับ
ถ้วยรางวัลจากท่านรัฐมนตรีช่วยพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 2,000
ที่1 ครับตำบลบ้านหลักครับได้รับถ้วยรางวัลจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 4,000 บาทนั่นเอง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับประเภทต่อไปครับการแข่งขันเรือพายประมงพื้นบ้าน4ฝีพายรุ่นอายุ18ปีขึ้นไปครับ ที่4ครับ จากทีมสี่สหายเล่าโค้ง ที่3ตำบลสีถ้อยที่2ทีมสิทธิ์ขุนคำลำน้ำปืนและที่1ตำบลบ้านเหล่าครับ ครั้งหนึ่งนะครับที่4ครับ ทีม สี่สหายเล่า โล่งนะครับขออภัยตัวนะครับที่สามตำบลสีถ้อยครับที่สองทีมซิดบุญคำลำน้ำปืนและที่หนึ่งตำบลบ้านเราครับเชิญครับนักกีฬาครับ
โอ้บ้านเรากวาดไปหลายใบแล้วนะครับเนาะ
ตัวแทนมาเลยนะครับ
สุดยอดเลยนะ
ตอนนี้ข้างสี่สหายเล่าโค้ง ทีมนี้ครับ ทีมที่สหายเล่าโค้งครับส่งตัวแทนมาเลยครับ ครับมอบรางวัลที่สี่นะครับสี่สหายเล่าโค้งครับบริจาค
ค่ะถ้วยรางวัลจากท่านรัฐมนตรีช่วยพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 2,000 บาทนะคะ
ครับต่อไปที่สามครับตำบลสีถ้อยครับ
ค่ะได้รับถ้วยรางวัลนะคะพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 4,000 บาทค่ะ
ที่สองครับทีม สิทธิ์บุญขับลำน้ำปืนครับ
ค่ะได้รับถ้วยรางวัลจากท่านรัฐมนตรีช่วยพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน
และ
6,000บาทค่ะ
รางวัลที่หนึ่งครับเป็นของตำบลบ้านเราครับได้รับถ้วยจากพลเอก
บ้านเราได้แหมใบหนึ่งแล้วนะครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 8,000 บาทค่ะ
นะครับ รางวัลที่เจ็ด เรือพายประมงพื้นบ้าน
แม่ซุกได้สักใบหรือยังครับ
หัวเรือเดี่ยวรุ่นส่วนราชการ
แม่ซุกได้สักใบหรือยังครับ ได้อยู่เนาะ
ท้องถิ่นนะครับ
สองใบแล้วครับว้า
ที่สี่ครับ เทศบาลตำบลป่าแฝกที่สามตำบลแม่สุกที่สองตำบลแม่ใจและที่หนึ่งเทศบาลตำบลรวมใจพัฒนาขอเชิญนักกีฬาประจำท่านขึ้นรับรางวัลครับ
นี่ครับ
ที่สี่นะครับเทศบาลตำบลป่าแฝก ที่สาม ตำบลแม่สุกที่สองตำบลแม่ใจและที่หนึ่งครับชนะเลิศเทศบาลตำบลร่วมใจพัฒนาขอเชิญนักกีฬาเลยครับ ประเภทหัวเรือเดี่ยวรุ่นส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นครับ ขึ้นได้เลยครับ ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับราคาที่สี่กับที่สองนะครับ ที่สี่เทศบาลตำบลป่าแฝกครับเชิญครับนักกีฬาครับ แล้วก็ที่สองตำบลแม่ใจครับขอเชิญตัวแทนนักกีฬาครับ เชิญครับ ถ้าท่านไม่มาจะยึดเงินรางวัลเข้ากองกลางนะครับ ครับผมที่สองครับแม่ใจครับแม่ใจ เชิญเลยครับตัวแทนเลยครับผม แม่ใจที่สองครับขึ้นได้เลยครับ ครับแล้วก็รางวัลที่สี่ครับเทศบาลตำบลป่าแฝกครับรับถ้วยรางวัลจาก
ท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะแล้วก็เงินรางวัลจำนวน500 บาทค่ะ
ที่สามตำบลแม่สุครับรับถ้วยจาก
ท่านรัฐมนตรีช่วยเหมือนกันนะคะแล้วก็เงินรางวัลจำนวน 1,000 บาท
ที่สามครับตำบลแม่ใจ
รับถ้วยจากท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน
และที่หนึ่งครับเทศบาลตำบลร่วมใจพัฒนารับถ้วยจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 2,000 บาท
ต่อไปครับรายการที่8นะครับ การแข่งขันพายเรือประมงพื้นบ้าน2ฝีพายรุ่นส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นนะครับที่4ครับเทศบาลตำบลแม่ใจ ที่3ตำบลบ้านเราที่2ตำบลสีถ้อยและที่1อุทยานแม่ปืมขอเชิญนักกีฬาประจำแท่นขึ้นรับรางวัลครับผม ครับขึ้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ ที่4ครับเทศบาลตำบล แม่ใจครับ
ค่ะได้รับถ้วยรางวัลนะคะจากท่านรัฐมนตรีช่วยและเงินรางวัลจำนวน 1,000 บาท
ที่3ครับตำบลบ้านเหล่าครับ
ได้รับถ้วยรางวัลนะคะพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 2,000 บาท
ที่2ตำบลสีถ้อย
ถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน
และรางวัลชนะเลิศครับ อุทยานแม่ปืมได้รับรางวัลจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แม่ปื้มครับ
โอ้โห
กับเงินรางวัลอีกจำนวน
สุดยอดครับ
4,000 บาท
นี่ครับเป็นความภาคภูมิใจครับของนักกีฬา ต่อไปครับรายการที่9เลยนะครับไปอ่านนางงนะครับ เรือพายประมงพื้นบ้านสี่ฝีพายรุ่นส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นนะครับ สี่ฝีพาย ที่4ครับตำบลบ้านเราครับเชิญครับที่3เทศบาลตำบลสีถ้อยที่2เทศบาลตำบลแม่ใจที่1ตำบลสีถ้อย ครั้งที่2นะครับเทศบาลตำบลแม่ใจครับครับเราจะประกาศผลรางวัลที่4ครับตำบลบ้านเหล่าครับ
ได้รับถ้วยรางวัลจากท่านรัฐมนตรีช่วยพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 2,000 บาทค่ะ
ครับที่3ครับเทศบาลตำบลสีถ้อยครับ
ค่ะได้รับถ้วยรางวัลจากท่านรัฐมนตรีช่วยพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 4,000 บาท
ที่ 3ครับเทศบาลตำบลแม่ใจครับ
ค่ะได้รับถ้วยรางวัลนะคะพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน 6,000 บาท
และที่1ครับปีนี้ครับแชมป์ตำบลสีถ้อยครับได้รับเงินรางวัลจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
สีถ้อยครับ
พร้อมกับเงินรางวัลอีกจำนวน
โอ้โห
8,000 บาทค่ะ
ได้อีกหนึ่งใบครับสีถ้อย
ยอดครับความภาคภูมิใจเหลือเกินครับของตำบลต่างๆนะครับ ต่อไปเราด้วยนะครับมีแต่เงินรางวัลนะครับกับการแข่งขันเรือพายประมงพื้นบ้านหัวใบท้ายบอร์ดนะครับที่4เทศบาลตำบลบ้านเหล่า ที่3
หัวใบท้ายบอดครับบ้านเราที่สี่แม่ใจที่สาม
ที่สำคัญลำน้ำเตือนและที่1ตำบลสีถ้อยครับ
แม่ปื้มอันดับสองสีถ้อยอันดับหนึ่งครับ
เป็นนักกีฬาเลยครับ
หัวใบท้ายบอร์ดนะครับ นี่
ที่หนึ่งขึ้นให้เลยครับที่หนึ่งนะครับ
เป็น แชมป์มืดซุ่มซิมนะฮะ การชิงแชมป์ใน ช่วงที่ท่านรัฐมนตรีมาพอนี่มืดจนพอบหันว่าทีมไหนเข้าก่อนเข้าหลังครับและนี่คือโฉมหน้าของหัวใบท้ายบอร์ดนะฮะ
เทศบาลตำบลบ้านเหล่านะคะรับเงินรางวัลจำนวน 500 บาทค่ะ
สีถ้อยเข้าก่อนนะ
ที่สามครับ
เทศบาลตำบลแม่ใจนะคะเงินรางวัลจำนวน 1,000 บาทค่ะ
สองครับ อีกรู้ทันตามน้ำอื่น
เงินรางวัล 1,500 บาทนะคะ
ที่หนึ่งครับตำบลสีถ้อยครับ
เงินรางวัลจำนวน 2,000 บาท
เป็น ได้เงินรางวัลนะแต่มีถ้วยนะครับสำหรับรายการนี้นะ
ถ้วยแมวเองที่บ้านนะครับถ้วยเยอะแยะ ครับผมครับสุดยอดครับขอชมเชยนักกีฬาทุกท่านด้วยครับขอแสดงความยินดีด้วยต่อไปกับการแข่งขัน ต่อไปกับการแข่งขันมวยทะเลครับ
มวยทะเลครับต่อไปครับ
ที่ครับ ตำบลแม่สุขครับ
แม่ซุกครับอันดับ 4
ที่สาม ท้องที่ตำบลเจริญราษฎร์
เจริญราษฎร์ที่ 3
ที่สองเทศบาลตำบลรวมใจและ
รวมใจครับเทศบาลรวมใจได้ที่
ครับเทศบาลตำบลป่าแฝกครับ เชิญนักกีฬาครับผม
2ครับป่าแฝกได้ที่1ครับผม
ที่สี่แม่สุขที่สามเจริญราษฎร์ที่สองรวมเทศบาลรวมใจนะครับ ตำบลรวมใจแล้วก็ที่หนึ่งเทศบาลตำบลป่าแฝก ที่หนึ่งมาแล้วที่มาแล้ว ที่สามกับที่สองครับ มอบเลยนะครับได้แค่ไหนแล้วมอบแค่นั้นครับที่สี่ครับ
ตำบลแม่สุกนะคะเงินรางวัลจำนวน500 บาทค่ะ
ครับที่หนึ่งครับเทศบาลตำบลป่าแฝกครับ
รับเงินรางวัลจำนวน
แฝกครับ
2,000 บาทค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับนี่แชมป์มวยทะเลครับปีหน้าจะต้องรักษาแชมป์ให้ได้นะครับ ต่อครับมีรางวัลนะครับ
ต่อไปจะเป็นการประกาศรางวัลกองเชียร์ค่ะ
เชียร์ครับ
มีรางวัลกองเชียร์ด้วยครับเอาละครับ
เยี่ยม ฮัลโหลครับ รายการใดก็สำคัญเท่ารายการนี้กองเชียร์ครับ ทุกตำบลมีก็ตำบลเรายกมือ ป่าแฝกยกมือ เจริญราษฎร์ แม่สุขยกมือ บ้านเรา เรือตำบลนี่นี่ ยกมือ เอามาเลย ใครได้ทีหนึ่ง
บนบ้านเราบ้านเรา
เลย
บ้านเราบ้านเรา
มาประกาศเลย
รางวัลชมเชยนะคะได้แก่ ตำบลเจริญราษฎร์นะคะ
เจริญราชครับ
3,000
ค่ะ
ตัวแทนเลยครับ
รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะคะตำบลบ้านเหล่าค่ะ
บ้านเราครับ
รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลก็คือตำบลแม่ใจค่ะ
แม่ใจครับ บ้านเราเจริญราชครับชมเชยครับผม
เอาลำดับ 3นะครับ 3เป็นตำบลแม่ซุกครับ
แม่ซุกได้อันดับ3ครับ
ตำบลที่2เหลือปลาแฝกกับสีถ้อยเนี่ย เอาประกาศที่หนึ่งดีกว่าเนาะ
ประกาศที่1ครับ
กับสีถ้อย จะเอาตำบลอย่างได้ที่หนึ่ง ตำบลที่ได้รับกองเชียร์ที่หนึ่งจากคณะกรรมการได้แก่ตำบล
ปลาแพกครับ ปลาแพกตามคาดนะครับ นี่ครับถือว่า เต้นได้งามได้พร้อมเพียงกันเลยทีเดียวครับจัดสเตจเวทีได้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ถือว่าได้ครบหมดทุกตำบลนะครับบ่มีตำบลไหนบ่ได้นะครับ สีถ้อยอันดับ2ครับ
ครับขอแสดงความยินดีกับคนรางวัลเลยนะครับ ในการแรก
ปหลวงนี่ขึ้นพิตตี้แล้วนะ
ครับชมเชย
อันดับ2ครับนี่
เลยครับ
นี่ฮะ
ครับ
สุดยอด entertain ครับสีถ้อยเฮานะครับแม่
ก่อนครับ หลังจาก
หลวงซิดเฮานะครับ
นะครับตำบลแม่ซุกครับ
เอาที่3ตัวไหน6,000 บาท
นี่ครับ ที่2สีถ้อยครับ และนี่นะครับแต้มก่อนเทียปีนี้ก็ต้องเป็นของ
8,000 บาท 8,000 บาทเหมาละ
ได้
<laughs> ได้ถ้วยเบาสองแล้วครับ
ต้องเป็นของตำบล ป่าแฝกครับ
ป่าแฝกครับ
ขอเสียงปรบมือครับ
อันดับหนึ่งครับตามความคาดหมายครับผม
ได้รับถ้วยรางวัลนะคะพร้อมเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาท
โอ้ได้10,000เลยนะฮะสำหรับกองเชียร์นะครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับนายธีรัตน์จันทิมารักษาราชการแทนนายอำเภอนะครับที่กรุณา มอบรางวัลกับนักกีฬาทางการเลยนะครับ สำหรับงานวันนี้นะครับก็ได้รับความขอบคุณนะครับจากทุกภาคส่วนนะครับ ท่านธีรัตน์จันทิมานะครับรักษาราชการแทนนายอำเภอนะครับแล้วก็ปลัดอำเภอผู้คนนะครับและเจ้าหน้าที่ในอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่
โอเคครับ
ตำบลต่างๆนะครับหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับที่ให้ความร่วมมือ
และนี่ก็คือบรรยากาศการรับรางวัลของการ แข่งเรือพายประมงพื้นบ้านนะฮะอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาของเราก็
ที่ให้ความสนใจกับกิจกรรมนี้นะครับ
ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
ถือว่าเราอยู่ในกำลังยามเช้านะครับ
ก็อย่าลืมคอยติดตาม G-Folk Sport on Tour ต่อไปว่าจะมีกิจกรรมกีฬาหรือว่ากิจกรรมอะไรอย่างที่มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันแทนก็
หน้าห้องนี้ก็ได้แก่ในวันหน้า หน้าเวลานะครับมันก็จะค่ำเร็วไปหน่อยนะครับแสดงเลยนะครับ
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผม
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับบ้าน
วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
โดยรถยนต์นะครับโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ปีหน้าถ้ามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็ขอ